สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนพับทิชชู่เอาไว้ใส่ช้อนสวยๆหรูๆแบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพับทิชชู่นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็กำลังจัดทรงนะคะ เนื่องจากลมพัดนะคะ อ่า เมื่อเราพับเสร็จแล้วเราก็พับครึ่งเข้าไปค่ะ พับครึ่งเข้าไป แบบนี้นะคะ แล้วก็รีดให้เรียบนะคะ เสร็จแล้วให้เราหันด้านที่เป็น ทิชชู่ที่มีเป็นลักษณะเหมือนสี่แผ่นนะคะ ขึ้นข้างบนนะคะ เป็นสี่แผ่นเนี่ยแบบนี้ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ นะคะ อ่า แล้วก็รีดเน้นๆตรงกลางนะคะ เน้นๆตรงกลางนะ เสร็จแล้วก็กางออกค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เปิดเอา ทิชชู่แผ่นที่หนึ่งนะคะ ทิชชู่แผ่นที่หนึ่ง พับลงมาจนถึงรอยพับแบบนี้นะคะ พับครึ่งลงมาถึงรอยพับแบบนี้เสร็จแล้วก็รีดค่ะ อ่า อันนี้มีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยมันเลยเนาะ อ่า แล้วก็ให้มันถึงประมาณ จุดพับแล้วก็รีดนะคะ แล้วก็พับครึ่งลงมาอีกต่อเลยค่ะ ถึงตรงนี้ค่ะ โอเค ครึ่งที่สองและครึ่งที่สาม ไม่ใช่ครึ่งที่สามดิ พับครั้งที่สามพับลงมา อ่า แบบนี้นะคะ มันก็จะประกบรอยลงมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแผ่นที่สอง อ่า แผ่นที่สอง พับลงมาเหมือนกันครึ่งหนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง แล้วก็รีดให้เรียบ แล้วก็พับ ครั้งที่สอง พับแค่สองครั้งพอนะคะ ตัวที่สองนะ แบบนี้นะ โอเค แล้วก็รีดนะคะ เสร็จแล้วให้เรากลับด้านค่ะ พลิก พลิกกลับว่างั้น อ่า เสร็จแล้วนะคะ ให้เราพับนะคะ อ่า หันก่อน อ่า หัน หัน แล้วก็พับประมาณเศษหนึ่งส่วนสามนะคะ หรือประมาณ อ่า เขาเรียกอะไร ช่อง ช่อง ตรงที่มันมีรอยพับเก่าอะค่ะ เออ นะคะ แล้วก็พับเข้าไป ปึ๊บ นะคะ อ่า พับ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็รีด แล้วก็พับเข้าไปอีกค่ะ ครั้งที่สอง หรือบางคนอาจจะพับจากด้านนู้นมาก็ได้นะคะ ให้มันขึ้นเป็นสองขีดแบบนี้นะคะ เหมือน เหมือนสองขีดเนาะ อ่า เป็นสองรอยพับแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จนะคะ อ่า แล้วเราก็จะสามารถนำช้อน หรือบางคนมีช้อนมีส้อมก็ได้นะคะ อันนี้ อ่า เอามาเสียบลง หรือมีไม้จิ้มฟันก็สามารถ อ่า ใส่ตรงด้านหน้าหรือใส่ข้างๆก็แล้วแต่ใครจะออกแบบนะ อ่า ก็เสียบใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้ ฟืบ อ่า มันก็จะดูดีขึ้นมาเลยนะคะ เหมือนที่โรงแรมเขาแบบเวลาที่เขามาเสิร์ฟเราเลยเนาะ อืม คล้ายๆก็แบบดูดีนะคะ ก็สามารถเอาไป อ่า ปรับใช้เวลาที่เรามีแขกมาบ้าน หรือเวลาที่เราต้องเสิร์ฟกรรมการที่มาตรวจโรงเรียน หรืออีเวนต์ต่างๆได้หมดเลยนะคะ